สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูโออีกเช่นเคย วันนี้ครูโอจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมจมหรือลอย ในหน่วยบทเรียนที่หนึ่งการเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์ โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ว่าแต่เอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะว่าการสืบเสาะคืออะไร อืม ถ้ายังไม่ทราบ เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกัน เพื่อหาความหมายของคำว่าการสืบเสาะกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ เราทำกิจกรรมจมหรือลอย เพื่อสังเกตและอธิบาย วิธีการสืบเสาะหาคำตอบ ที่ทำให้เราเกิดความสงสัยค่ะ ว่ากันแล้วเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมกันก่อนเลยค่ะเด็กๆ ฟองน้ำ ดินน้ำมัน ช้อนพลาสติก ช้อนเหล็ก กระปุกพลาสติก ไขควงเหล็ก และยางลบค่ะ ก่อนจะทำการทดลอง เด็กๆ อย่าลืมเขียนคำถามที่ตัวเองสงสัยก่อนนะคะ ใช่แล้วค่ะ คำถามที่เราสงสัยก็คือ สิ่งใดจะจม และสิ่งของใดที่จะลอย เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะเด็กๆ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะเด็กๆ ดินน้ำมันค่ะ ดินน้ำมันจมน้ำนะคะ ยางลบค่ะเด็กๆ อย่าลืมสังเกตผลการทดลองนะคะ ยางลบจมน้ำค่ะ กล่องพลาสติกค่ะเด็กๆ หรือว่าถ้าเด็กๆไม่มีกล่องพลาสติก เด็กๆสามารถใช้ลูกบอลพลาสติกหรือของเล่นที่เป็นพลาสติกของเด็กๆแทนก็ได้ค่ะ สังเกตผลการทดลองนะคะ กล่องพลาสติกลอยน้ำค่ะเด็กๆ ฟองน้ำค่ะ ฟองน้ำลอยน้ำนะคะ ช้อนพลาสติกค่ะเด็กๆ ช้อนพลาสติกลอยน้ำค่ะ ช้อนเหล็กค่ะเด็กๆ ช้อนเหล็กจมน้ำนะคะ เด็กๆอย่าลืมสังเกตผลการทดลองนะคะ ไขควงเหล็กค่ะ หรือว่าถ้าเด็กๆไม่มีไขควงเหล็กจะใช้เป็นไม้บรรทัดเหล็กแทนก็ได้ค่ะ ไขควงเหล็กจมน้ำค่ะ อย่าลืมนำผลการทดลองที่ได้ไปบันทึกลงในแบบบันทึกผลการทดลองนะคะ
เมื่อเราเกิดความสงสัยว่าสิ่งใดจะจมและสิ่งใดจะลอย นักเรียนมีวิธีการใดในการหาคำตอบ คิดออกไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็แค่นำสิ่งของเหล่านั้นไปทำการลอยน้ำนั่นเองค่ะ หลังจากทำกิจกรรม เด็กๆสามารถตอบได้ไหมคะว่าสิ่งใดบ้างที่จมน้ำและสิ่งใดบ้างที่ลอยน้ำใช่แล้วค่ะเด็กๆ ดินน้ำมันจะจมน้ำ ยางลบจะจมน้ำ ช้อนเหล็กจะจมน้ำ ไขควงเหล็กจะจมน้ำ ฟองน้ำจะลอยน้ำ ช้อนพลาสติกจะลอยน้ำ และกระปุกพลาสติกก็จะลอยน้ำเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆหลังจากทำการทดลอง เด็กๆคิดว่าผลการทดลองเหมือนหรือแตกต่างกับคำถามที่นักเรียนได้ตั้งคำถามไว้ตอนแรกคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ จากผลการทดลองตรงกับสิ่งที่เราสงสัยในตอนแรกเลยค่ะ ว่าจะมีทั้งสิ่งที่จมน้ำและสิ่งที่ไม่จมน้ำค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆปรบมือให้ตัวเองได้เลยจากการทดลองเราค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการจมและการลอยของสิ่งต่างๆคะเด็กๆ เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะ อ๋อ เด็กๆค้นพบว่าสิ่งของบางอย่างจมและสิ่งของบางอย่างลอยได้ แล้วเด็กๆคนอื่นว่าไงบ้างคะ อ๋อ เด็กๆคิดเหมือนกันเลยล่ะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ จากกิจกรรมเราค้นพบว่าสิ่งของบางอย่างมีทั้งการจมและการลอยค่ะเอาละค่ะเด็กๆ หลังจากจบการทดลอง เด็กๆตอบครูโอได้หรือยังคะ ว่าการสืบเสาะคืออะไร ใช่แล้วค่ะเด็กๆ การสืบเสาะก็คือกระบวนการหาคำตอบ ในสิ่งที่เราสงสัย โดยการเก็บรวบรวมข้อมูลจากการสังเกตหรือการทดลอง แล้วนำข้อมูลที่ได้มาเปรียบเทียบกับเพื่อนๆ หรือคนที่อยู่รอบตัวเรา จากนั้นนำข้อมูลที่ได้และถูกต้องไปสื่อสารให้ผู้อื่นรับฟังค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้รู้แล้วนะคะว่าการสืบเสาะคืออะไร เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาพบกับกิจกรรมสนุกๆอีกค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย